ไปสิงคโปร์ทั้งทีจะเที่ยวธรรมดาได้ยังไงนะคะ นี่เลยค่ะส้มนำพาทุกคนไปเที่ยวกับสิงคโปร์ Vintage Vespa Sidecar นั่นเอง จริงๆ เราจองรอบค่ำมาเมื่อวานนี้นะคะ แต่ว่าฝนมันตกนะคะ เขาก็เลยเลื่อนให้เรามาเป็นรอบเก้าโมงครึ่งวันนี้นั่นเองค่ะ ฝนก็ยังตกปรอยๆ แต่ก็นะไหนๆก็มาแล้วก็ต้องไปแล้วล่ะค่ะทุกคนก็ตากฝนเปียกปรอยๆ นิดนึง แต่ก็สนุกดีนะคะทุกคน ที่แรกเขาก็พามาที่สะพานคาเวน่านะคะ เป็นสะพานแขวนแห่งเดียวในสิงคโปร์เลยนะคะ จะเป็นสะพานที่เก่าแก่ที่สุดด้วยนะ ตรงข้ามสะพานก็จะเป็นโรงแรมฟูลตันนะคะ เป็นโรงแรมหรูที่มีอาคารสวยงามมากๆค่ะ นั่งไปฝนก็ตกปรอยๆไปทุกคน โอ้โห ชุ่มฉ่ำมากๆ แต่ก็สนุกจริงๆค่ะทุกคน คนมองทั้งเมืองเลย ที่ต่อไปนะคะ เราก็ไปกันที่ National Gallery สิงคโปร์ค่ะ เป็นหอศิลป์แห่งชาติของประเทศนี้เลย ซึ่งเมื่อก่อนตรงนี้นะคะ จะเป็นอาคารศาลฎีกาแล้วก็ศาลาว่าการของสิงคโปร์นั่นเองค่ะ แล้วตอนนี้ก็คือเป็น museum แล้ว รัชกาลที่ ห้า ของเรานะคะ ก็เคยเสด็จมาที่นี่เหมือนกันนะคะ และท่านก็ประทานช้างสำริดให้กับสิงคโปร์นะคะ เพื่อเป็นของที่ระลึกด้วยนั่นเองค่ะ เดี๋ยววันที่ เก้า สิงหานะคะ จะเป็นวันชาติสิงคโปร์นะคะ เขาก็จะมีจัดงานตรงบริเวณตรงนี้นะคะ ทุกคนเผื่อใครมาก็จะได้มาดูงานแสงสีเสียงของเขาค่ะ ขับรถมาเรื่อยๆนะคะ ทางฝั่งซ้ายมือนะคะ ก็จะเป็นโบสถ์เซนต์แอนดรูนั่นเองนะคะ ก็จะเป็นโบสถ์เก่าแก่อีกที่หนึ่งของสิงคโปร์นั่นเองนะคะ ตรงนี้นะคะจะเป็นโรงแรมพัก Royal Collection Pickering นะคะ เป็นโรงแรมหรูใจกลางเมืองเลยนะ จะบอกว่าที่นี่นะเขาจัดเรียงได้แบบสวยมากๆ ดีไซน์ออกมาได้เหมือนแบบว่าอยู่ในหุบเขาเลย จากนั้นนะคะเราก็มาสู่ย่านไชน่าทาวน์เองนะคะ ตอนเช้าอยู่มันก็จะเงียบสงบนิดนึงนะคะ ร้านค้าอาจจะไม่ได้เปิดเยอะมากนะคะทุกคน ที่นี่ก็จะเป็นแหล่งชุมชนของคนจีนนะคะ ที่อพยพจากแผ่นดินใหญ่นะคะ มาสิงคโปร์ตั้งแต่ช่วงปี หนึ่งเก้าห้าศูนย์ เลยค่ะ เราก็เล่าให้ไกด์ฟังนะว่าอาม่าเรานะคะ ก็มาจากจีนแผ่นดินใหญ่นั่นเองมาจากซัวเถา เขาก็บอกว่าส่วนใหญ่ก็พอจากจีนมาก็ไปแตกกระจายไปไทยบ้างลงมามาเลบ้างมาสิงคโปร์บ้างนั่นเอง นอกจากที่เราจะได้มาเรียนรู้วัฒนธรรมของคนที่นี่แล้วนะคะ เราก็จะยังได้ดูพวกงานศิลปะตามผนังแต่ละโซนนะคะของไชน่าทาวน์ด้วยนะคะ ซึ่งภาพวาดส่วนใหญ่นะคะจะเป็นงานของคุณอิปยูจงนั่นเองนะคะ จะเป็น famous artist ของสิงคโปร์เลยค่ะ จะบอกว่างานเขาสวยมากจริง ถ้าใครมาไชน่าทาวน์นะคะ ก็ต้องมาแวะที่วัดพระเขี้ยวแก้วนี้เลยค่ะ บอกเลยว่าข้างในนี้สวยมากๆค่ะทุกคน ไม่ใช่แค่นักท่องเที่ยวอย่างเดียวนะคะ คนสิงคโปร์เองก็มากราบไหว้พระโพธิสัตว์กวนอิมที่อยู่ภายในวัดนี้ด้วยเหมือนกัน ถัดมานะคะเราก็ไปย่านลิตเติ้ลอินเดียนะคะ แล้วก็ไปแวะดูมัสยิดสุลต่านที่กำปงกลามนั่นเองนะคะ ที่นี่นะคะเขาสร้างเพื่ออุทิศแด่สุลต่านฮุนเซนชานะคะ ซึ่งเป็นสุลต่านองค์แรกของสิงคโปร์เลยค่ะ ย่านลิตเติ้ลอินเดียนะคะ จะบอกว่าเป็นย่านที่มีสีสันที่สุดในสิงคโปร์แล้วค่ะ ทัวร์วันนี้นะคะ หนึ่ง ชั่วโมงเต็มๆนะคะ จุกๆเลยนะคะ แล้วก็ปิดท้ายคลิปด้วยการชมวิวตึก Marina Bay Sands เองค่ะ เอาเป็นว่าถ้าใครสนใจอยากจะไปเที่ยวแบบส้มนะคะ ก็แนะนำว่าจองผ่าน agoda หรือว่าเว็บไซต์อื่นๆก็มีเหมือนกันนะคะ แค่ search สิงคโปร์ sidecar เองค่ะ ก็จะมีราคาบอกนะคะ แล้วก็มีจำนวนชั่วโมง แล้วให้เราสามารถเลือกวันเวลาที่ต้องการทัวร์ได้เลยค่ะ